การโพสต์ตามปกติของผมนะครับ เพราะว่าคือเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงดีอะ ตามปกติแล้วเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในดาราไทยเนาะแต่ว่าคือผมอ่ะจะตามแบบดาราญี่ปุ่นบ้าง ดาราเกาหลีบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่อะคือเขาก็โพสต์แบบเนี้ยบางคนอ่ะเขาโพสต์เป็นปกติอยู่แล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นโพสต์ปกติของผมเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นประเด็นขนาดนี้ครับผม
ส่วนตัวได้เห็นข่าวยังครับ
เห็นข่าวเห็นหมดแล้วครับผมทั้งเพจทั้งเอ่อทั้งเพจ Facebook ใช่ไหมทั้งกระทู้ทั้งเว็บต่างๆ ก็เห็นมาอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วครับผม
ใจไหมครับ หรือว่าเฮ้ยทำไมถึงมีคนเอามาเขียนข่าวเราขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ตลกดีครับผมคือ มันเหมือนกับตอนแรกมัน เรื่องมันเกิดจากที่ว่า แค่ผมอะโพสต์รูปลง Instagram ทั่วไป แล้วก็เหมือนคนเอาไปต่อยอดอะว่าเฮ้ยเหมือนคนนู้นเหมือนคนนี้เมฆโกอินเตอร์ <laughs> ไม่เหมือนแบบดาราผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็ ตลกดี
อืม
<laughs> ครับผม
หลายคนมองว่าเป็นการก๊อปลุกศิลปินต่างชาติ เราส่วนตัวเราตั้งใจอย่างนั้นไหมครับพี่เมฆเวลาถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถ้าก๊อปลุคศิลปินต่างชาติจริงๆมันก็มันก็ก๊อปแหละคือจะพูดว่าก๊อปดีไหมมันเหมือนเราเห็นเราเป็น reference มากกว่า แต่จริง ๆ แล้วอ่ะ reference ผมอะมาจากพวก อ่าดาราญี่ปุ่นนะนักร้องญี่ปุ่นนะ
อา
ไม่ใช่ดาราผู้หญิงที่เป็นนางแบบอยู่ต่างประเทศอยู่โซนนั้นไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ย
อะฮะ แต่ก็มีหลายๆคนตีความไปว่าเราไม่แมนไปแล้วอย่างงี้ตกใจไหมหรือว่าอยากจะเคลียร์อะไรไหมครับ
<laughs> จริงๆมันไม่ต้องเคลียร์หรอกครับ คืออยากจะบอกว่าในสมัยยุคสมัยเนี้ย มันเป็นยุคสมัยที่เขาเปิดรับกันแล้วอ่ะ
อะฮะ
คือจริงๆผมผมก็ถ้าเกิดว่าผมเป็นนะ ผมก็บอกไปแล้วว่าผมเป็น แต่ว่าตอนนี้ผมไม่เป็นเท่านั้นเอง แล้วเรื่องนี้มันเหมือนเป็นเรื่องของรสนิยมทางเพศอะครับ มันคือรสนิยมไม่ใช่ศีลธรรม คือมันไม่ได้ คือเราจะโดนมองว่าเป็นเกย์ไหม เราจะเสียหายไหม ผมรู้สึกว่ามันไม่เสียหาย เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนไม่ดี หรือคนดีอะไรไม่ได้โดนข่าวนี้
ครับ
แต่ว่ามันเหมือนกับผมชอบสีดำแต่คนเข้าใจว่าผมชอบสีชมพู เขาจะเข้าใจกันแค่นั้นอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ผมมีปัญหากับเรื่องการงานหรือว่าชีวิตผมอย่างไรเลยครับผม
อาแสดงว่าก็ไม่ได้แคร์สำหรับคนที่มองเราในมุมต่างๆที่แบบว่าอาจจะไม่จริงอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆก็คือถ้าเกิดว่าผมอ่ะไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนนั้นคิดว่าผมเป็นเกย์อันนี้ก็ค่อนข้างน่าห่วงหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงคนไหนที่ผมไปจีบเขาเขาก็คงรู้แล้วแหละว่าผมไม่ใช่เกย์ <laughs> ประมาณนั้นครับ
อา เออ อันนี้พี่จ๋าถามไหมครับว่าเฮ้ยตกลงใช่หรือเปล่า <chuckles>
อ่าเรื่องประเด็นนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยครับผม
แล้วพี่จ๋าตอนนี้ถือว่ายังไงบ้างแล้วคะ
ก็มีก็ก่อนหน้านี้จริง ๆ ตอนที่ทำสีผมเนี้ยเขาก็มีแซวๆบ้างตอนแต่งตัวนั้นเขาก็บอกเออมันแบบ
อะฮะ
ผู้ชายเขาแต่งกันหรือเปล่า ไม่เคยเห็นนะทำไมแต่งตัวเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยทำสีผมด้วยมันยิ่งแบบ มันยิ่งมีแนวโน้มไปทางนั้นอะไรเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกคือ ผมคิดว่า เรื่องเป็นเกย์ไม่เป็นเกย์เนี่ย มันเป็นเรื่องความชอบเป็นเขาเรียกรสนิยมทางเพศ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าการแต่งตัว มันไม่ได้อยู่ที่บุคลิกท่าทางการโพสต์อะไรก็ตาม คือต่อให้ผมแบบ เป็นท่าทางแบบแต๋วออกเลย แต่ถ้าเกิดว่าผมชอบ ชอบผู้หญิงอะ ยังไงผมก็เป็นผู้ชายแท้
แล้วพี่จ๋าตอนนี้เรียกว่ายังเดินหน้าจีบไหมคะ
อ่า พี่จ๋าเหรอครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมยังจีบอยู่ครับผม ยังไงก็ยังจีบอยู่ครับ
ความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นไหมครับ หรือว่ายังเท่าเดิม หรือว่า
อา <chuckles> ก็ยัง คือมันก็ยังมีการพัฒนาขึ้นเรื่อย ๆ แหละครับผม แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบ เป็นไปในทิศทางไหนครับ
หยอดเขายังไงบ้างคะ ทักทุกวันคุยกันหรือยังไง
เหรอ ก็พยายามคุยกับเขาให้มาก ๆ ครับผม แล้วก็ซื้อของให้เขา ประมาณนั้นครับ
ปฏิกิ ปฏิกิริยาพี่จ๋ายังไงบ้างคะ
ก็เวลาที่เราซื้อของให้เขา เขาก็ดีใจแหละครับผม
แต่เหมือนเขาก่อนหน้าเขาบอกว่าเขาคืออยากพักหัวใจก่อนตัวเราเองยังไงบ้าง
มันทำให้เราท้อไหมครับพี่เมฆ
อ่า พี่เขาอยากพักหัวใจใช่ไหม ก็จริง ๆ ก็ให้เขาพักเราก็ไม่ว่าอะไร แต่เราก็ยังจีบอยู่เท่านั้นเองครับ
อย่างเรื่องอายุเขาก็ค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่ามันต่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่า อายุเป็นปัจจัยที่ส่งผลจริง ๆ แต่ว่ามันไม่ได้มีปัจจัยเดียว ผมก็พยายามจะควบคุมปัจจัยอื่นให้มันไปในทางที่ work ครับ
ที่ผ่านมาเหมือนพี่จ๋าเขาบอกว่า หลาย ๆ คนที่เขายังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกอย่างเมฆต้องพิสูจน์อะไรอีก
โอ้โฮ ก็จริง ๆ มันต้องพิสูจน์เยอะเลยครับ คือตั้งแต่อายุเนี่ย มันก็จำเป็นต้องพิสูจน์แล้วว่า เราเด็กกว่าเขา แต่ว่าเราสามารถดูแลเขาได้ไหม หรือว่าอะไรต่ออะไรก็ตาม ทัศนคติ หรือว่าอะไรต่ออะไรที่เหมือนแบบเราต้องรู้จักกันไปนาน ๆ นะครับผม เขาถึงจะตัดสินใจได้ครับ
จากร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เรื่อง เรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผม ผมคิดเองไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเขาอะ จริง ๆ เอ่อ ผม ผมคิดว่ามันเป็น มันก็ดีแหละครับผม มันดี มันดี แต่ว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เกร็งไหมคะถูกจับตามอง แบบเออจีบพี่จ๋าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จริง จริง ๆ ก็มัน มันไม่ใช่ มันไม่เชิงเกร็งนะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่า อ่า มันเหมือนกับคนก็จะมองว่าผมเหมือนไป พยายามจะไปเกาะพี่เขาหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าคือเราไม่ได้พยายามจะเกาะเลย แล้วเราไม่ ไม่ได้คิดด้วย เพราะว่าคือการออกมาพูดอย่างงี้มันก็ มัน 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 ผม ผมรู้ว่ามัน มันไม่ใช่ มันไม่ได้ทำให้ผมอะมอง มองดีอย่างเดียวอะ เพราะว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดว่าผมบอกว่าผมจีบพี่เขา ยังไงผมก็โดนตัดสินอยู่แล้ว ฉะนั้นมันก็ มันก็ไม่ได้ส่งผลดีอะครับผม ไม่ได้ส่งผลดีอย่างเดียว มันก็ส่งผลทั้ง สอง อย่าง แต่ว่าที่ผมตัดสินใจพูด เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเท่านั้นเอง
ถ้ามีหนุ่มๆมาหยอดพี่จ๋าอย่างเงี้ย คือยังไงบ้าง
อืม ถ้ามีหนุ่ม ๆ มาขอพี่จ๋า ก็ผม ผมโอเค คือยังไงก็ตามอยู่ที่พี่จ๋าแหละครับผม เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด เขาสามารถตัดสินใจได้อยู่แล้ว แล้วก็เราเคารพการตัดสินใจของเขาครับผม
เมฆที่ผ่านมาเหมือนมีหลายคนบอกว่าเราเพ้อความรักถึงพี่จ๋าผ่านทาง เฟซบุ๊ก แบบเยอะมาก
อะ อะไรนะครับผม?
แบบเพ้อความรักถึงพี่จ๋าผ่านทาง เฟซบุ๊ก เยอะอะไรอย่างเงี้ย เฟซบุ๊กส่วนตัว
เพ้อความรักผ่านเฟซบุ๊กเหรอครับ จริง ๆ ผมไม่ค่อยได้เพ้อเรื่องความรักผ่านเฟซบุ๊กนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็โพสต์เป็นพวกแบบ เฮ้ย อันนี้ตลกดี <chuckles> อย่างเงี้ย มากกว่าครับผม ไม่ไม่ไม่ได้เพ้อครับผมไม่ได้เพ้อไม่ไม่มีโพสต์อะไรในทางนั้นเลยครับผม
ใน เฟซบุ๊ก มีเคยเขียนถึงพี่สาไหมคะ
อ่าไม่แน่ใจครับแต่คิดว่าน่าจะมีบ้างแหละครับผมจะไม่แน่ใจจริงเพราะว่าเพราะว่าในวันวันหนึ่งผมโพสต์ค่อนข้างเยอะผมเป็นคนเป็นแบบคือเป็นเด็กติดโซเชียลเลยต้องยอมรับอ่ะคือเราก็เหมือนแบบเห็นอะไรผ่านหน้าฟีดแล้วกดแชร์กดไลค์พิมพ์อะไรไปเรื่อยเปื่อยวันนี้เราไปเจออะไรมาเราก็พิมพ์พิมพ์ประมาณนั้นครับผม
อ่ะ ยืนยันว่าเดินหน้าจีบ
ยืนยันว่าเดินหน้าจีบครับ
ไม่ท้อเนาะ
ไม่ท้อเนาะ
ไม่ท้อครับผม
ไป
โอเค